หลังจากที่พระเอกมุ่งเดินทางกันต่อไปเพื่อไปยังจุดศูนย์กลางของหุบเขาแห่งความตายในตอนนี้พระเอกก็ได้มาเจอกับค่ายกลวิญญาณที่คอยปกป้องยังสถานที่นี้เอาไว้นะครับพระเอกที่พยายามตรวจสอบดูตัวเขาก็สัมผัสได้ถึงอันตรายถ้าเกิดว่ามุ่งเดินทางเข้าไปแล้วล่ะก็โอกาสที่จะถูกโจมตีนั้นมันก็คงจะต้องมีอย่างแน่นอนนะครับแต่ก็ยังดีที่พระเอกก็ยังมีเหล่าพวกปีศาจของเขาไม่ว่าจะเป็นร่างวิญญาณปีศาจเหมือนกันนะครับพระเอกก็เลยได้สั่งให้เหล่าลูกน้องของเขาทำการตรวจสอบบริเวณรอบๆดูว่ามันมีอันตรายหรือเปล่านะครับซึ่งพวกมันถึงแม้ว่าจะไม่ยอมก็ตามนะครับแต่เมื่อเป็นคำสั่งของพระเอกแล้วสุดท้ายก็ต้องยอมทำอยู่ดีมุ่งเข้าไปยังค่ายกลแห่งนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นไปตามสิ่งที่พระเอกนั้นคิดจริงๆมันก็มีค่ายกลวิญญาณในการปรากฏขึ้นมานะครับเป็นคล้ายๆกับเถาวัลย์น้ำในการเข้าโจมตีร่างวิญญาณปีศาจของพระเอกไปนะครับจนตัวมันในตอนนี้ก็ไม่ได้ตายไปนะครับเนื่องด้วยที่มันก็เป็นเพียงแค่ร่างวิญญาณเท่านั้นก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนะครับฟื้นฟูเพียงแค่แป๊บเดียวก็ได้กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับเพียงแค่สามารถดูดซับวิญญาณเข้ามาในร่างกายได้ซึ่งพอพระเอกได้เห็นกับดักพวกนี้แล้วนะครับตัวเขานั้นก็พยายามอย่างเต็มที่ในการตรวจสอบหาวิธีทำลายมันพระเอกใช้ระยะเวลาเป็นสิบวันเลยทีเดียวกว่าที่จะหาจุดศูนย์กลางของกับดักนี้ได้จนในตอนนี้พระเอกก็ได้เห็นจุดศูนย์กลางของค่ายกลวิญญาณนี้นะครับในตอนนี้พระเอกก็พอจะสามารถรับรู้ได้เลยว่าคนที่สามารถสร้างค่ายกลนี้ขึ้นมามันก็คงจะต้องเป็นท่านผู้โสจากนิกายซากศพอย่างแน่นอนนะครับเพราะเนื่องด้วยในพลังมันก็คล้ายๆกันนั่นเองก็คงจะหนีไม่พ้นจากท่านโสของนิกายซากศพแน่นอนนะครับในตอนนี้พระเอกก็ได้ทำการทำลายจุดศูนย์กลางของค่ายกลนี้ไปจนท้ายที่สุดแล้วพระเอกก็สามารถผ่านค่ายกลวิญญาณนี้ไปได้หมดเลยนะครับในตอนนี้ก็ได้มุ่งเดินทางกันต่อไปส่วนทางด้านของท่านโสจากนิกายซากศพนะครับซึ่งตัวเขาในตอนนี้หลังจากที่ได้สัมผัสรับรู้ว่าค่ายกลอันแรกของเขานั้นถูกทำลายไปแล้วนะครับในตอนนี้ก็ถึงกับรู้สึกทึ่งเหมือนกันคนที่สามารถทำลายค่ายกลของเขาได้เขานั้นก็คิดไปเพียงแค่สองคนเท่านั้นก็คงจะเป็นท่านโสปีศาจคางคกนะครับและก็ท่านโสราชาปีศาจอย่างแน่นอนสองคนที่มีความสามารถที่สุดเท่าที่เขานั้นได้เคยเห็นมาในการมุ่งเดินทางมายังสถานที่นี้ถ้าเป็นพระเอกคงเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับผมแต่คิดเลยว่าเขานั้นจะปล่อยไปง่ายๆถึงแม้ว่าจะถูกทำลายไปก็ตามนะครับตัวเขาเองก็ได้เพิ่มความแข็งแกร่งของค่ายกลในการเข้าโจมตีไปอีกครั้งเหมือนกันส่วนทางด้านของเพกในตอนนี้หลังจากที่มุ่งเดินทางเข้ามาเรื่อยๆนะครับตัวเขาก็ได้มาเจอค่ายกลวิญญาณกับดักที่สองซึ่งค่ายกลวิญญาณนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับดักสายฟ้านี่ครับในการเข้าโจมตีพระเอกมาแบบรัวแต่เนื่องด้วยที่พระเอกนั้นก็เป็นพระเอกของเรื่องอยู่แล้วนะครับมีความฉลาดหลักแหลมก็ไม่ได้มุ่งเดินทางเข้าไปตรวจสอบค่ายกลอย่างโดยตรงก็ได้ใช้เหล่าปีศาจหรือว่าเหล่าลูกน้องของเขา ในการตรวจสอบดูความแข็งแกร่งของค่ายกลดูก่อนนะครับและเขาก็ได้ใช้พลังในการควบคุมมันไปอีกครั้งหนึ่งนะครับหาจุดอ่อนของค่ายกลและก็สามารถมุ่งเดินทางกันต่อไปได้แถมเมื่อพระเอกมุ่งเดินทางไม่เรื่อยแล้วก็จะได้มาเจอกับดักที่สามนะครับซึ่งกับดักนี้ก็จะเป็นกับดักสัตว์อสูรเป็นคล้ายๆกับภาพลวงตานั่นแหละครับผมในการเข้าโจมตีคนที่ผ่านเข้าไปนะครับซึ่งก็พระเอกก็ทำแผนเดิมนะครับใช้พวกลูกน้องของเขาก็จะเป็นร่างวิญญาณปีศาจในการทำการตรวจสอบความแข็งแกร่งของกับดักนี้ดูมันก็จะมีสัตว์อสูรมากมายในการเข้าโจมตีมานะครับผมเหมือนกับร่างวิญญาณปีศาจของพระเอกเป็นหนูทดลองของพระเอกนะครับโดนพระเอกใช้งานหนักหน่วงพอสมควรในตอนนี้พระเอกก็ได้ใช้โอกาสนี้เหมือนเดิมนะครับทำการใช้พลังจิตของเขาในการควบคุมหาจุดศูนย์กลางของกับดักนี้จนพระเอกก็สามารถทำได้ในที่สุดนะครับสามารถผ่านกับดักพวกนี้ไปได้และในตอนนี้พระเอกก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงที่กับดักที่สี่แล้วนะครับซึ่งกับดักนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆกับกับดักดาบนะครับซึ่งกับดักนี้ก็จะเป็นกับดักที่แข็งแกร่งกว่ากับดักอื่นๆเลยก็ว่าได้พระเอกก็ยังสามารถสัมผัสได้เลยนะครับว่ามันก็ยังมีใครบางคนมุ่งเดินทางตามเข้ามาแล้วก็ใกล้ที่จะถึงเขาแล้วในตอนนี้นะครับพระเอกก็พอจะรู้เลยนะครับก็คงจะต้องเป็นราชาปีศาจหรือว่าอาจารย์ของเขานั่นเองนะครับในตอนนี้พระเอกก็ได้มุ่งเดินทางเข้าไปที่กับดักนี้เองเลยเพื่อทำการตรวจสอบกับดักนี้ดูเองนะครับในตอนนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับกับดักดาบนะครับในการมุ่งเข้าโจมตีพระเอกมาแบบรัวพระเอกในตอนนี้ก็ไม่ได้มีทางเลือกอื่นนะครับก็พยายามพุ่งเข้าเพื่อผ่านกับดักนี้ไปโดยการตรวจสอบหาดูจุดอ่อนของมันไปเหมือนกันจนในตอนนี้พระเอกก็สามารถสัมผัสถึงจุดอ่อนของมันได้นะครับพระเอกก็ได้ใช้พลังจิตของเขาในการควบคุมกับดักนี้เอาไว้จนท้ายที่สุดแล้วพระเอกก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับสามารถควบคุมกับดักจนได้ในที่สุดในตอนนี้พระเอกก็ต้องรีบบอกให้ร่างวิญญาณปีศาจของเขาได้คายดวงวิญญาณที่กลืนกินไปออกมาเพื่อที่เขานั้นจะนำมาทำบางสิ่งบางอย่างนี้ครับแต่พระเอกก็ไม่ได้บอกไปแต่อย่างใดจนตัวมันเองก็ถึงกับแบบว่ารู้สึกเฟลๆเลยทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้พระเอกนั้นให้มาเป็นรางวัลสุดท้ายก็ถูกดึงคืนจนได้สุดท้ายมันก็ต้องยอมทำตามสิ่งที่พระเอกบอกเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของราชาปีศาจในตอนนี้ตัวเขาที่มุ่งเดินทางเข้ามาเรื่อยแล้วถึงแม้ว่าเขานั้นจะแข็งแกร่งมากพอสมควรนะครับแต่เนื่องด้วยที่ในด้านความหยิ่งยโสโอหังของเขารวมถึงความมั่นใจในความแข็งแกร่งของเขานะครับก็เลยไม่ได้แบบว่าทำการตรวจสอบสัมผัสดูก่อนนะครับว่ากับดักนี้แข็งแกร่งสักแค่ไหนก็มุ่งเดินทางเพื่อผ่านกับดักมาแบบชิวๆนะครับผมจนในตอนนี้ก็ได้ถูกกับดักมากมายทำการเข้าโจมตีเข้ามานะครับแต่สุดท้ายตัวเขาเองก็ยังมีอาวุธวิเศษในร่างกายมากพอสมควรจึงเป็นเหตุผลที่เขานั้นสามารถนำเอาอาวุธวิเศษของเขาป้องกันกับดักพวกนั้นไว้ได้หมดนะครับจนในตอนนี้ก็ใครก็เรียกได้เลยว่าได้รับบาดเจ็บหนักพอสมควรนะครับแต่ตัวเขาก็ยังไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นผลร้ายต่อเขาแต่อย่างใด ในตอนนี้ก็ได้มุ่งเดินทางกันต่อไปนะครับจนในตอนนี้ก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงแล้ว มาถึงในสถานที่ที่พระเอกอยู่นะครับ มันก็จะเป็นกับดักดาบนั่นเอง ตัวเขาก็พอจะสามารถสัมผัสได้นะครับ ว่ากับดักนี้ก็แข็งแกร่งมากพอสมควร มันสามารถกลบกลิ่นอายต่างๆได้ จนตัวเขาก็ยังไม่สามารถสัมผัสได้เลยนะครับ ว่ามีอะไรที่อยู่ด้านด้านในกับดักนี้ มันก็เป็นเห็นเพียงแค่หมอกควันสีแดงเท่านั้นนะครับ ส่วนทางด้านพระเอกที่ได้นำเอาร่างวิญญาณปีศาจออกมา ก็เป็นเพราะตัวเขาเองพยายามที่จะใช้ร่างวิญญาณนี้ทำการกลบกลิ่นอายของตนเอง เพื่อซ่อนตัวจากท่านโสผู้นี้นั่นเองนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าท่านโสราชาปีศาจที่พยายามมุ่งเดินทางต่อไป โดยทำการตรวจสอบสัมผัสบริเวณรอบๆดูเหมือนกัน ว่ามันมีใครอยู่บริเวณแถวๆนี้หรือเปล่านี่ครับ จนในตอนนี้ตัวเขานั้นก็สามารถสัมผัสได้ถึงใครบางคน ที่แอบซ่อนอยู่ยังบริเวณแห่งนี้อีกด้วย ในตอนนั้นเองก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ล่าสุดแล้วนะครับ ก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูตัวเต็มก็ไปดูได้ที่แอป วี ที วี เท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย